เป็นต้นๆใช่ไหม ทนนะลูก แป๊บนึงนะ โอเค ออกแล้วออกแล้ว อือหือ ออกหมดเลยเรียบร้อย หายละ นี่
โอ้
ที่มันทิ่มอะแหลมๆเห็นปะ
ครับ
เนี่ยแหละอันนี้แหละ เจ็บที่สุดเลยยาวด้วย คมด้วยเนี่ยเห็นไหมคมไหม คมมันถึงคมไหมเมื่อกี้ แอบลองทิ่มเห็นไหมเบาคม หมดละโล่งไหม
โล่ง
โล่งเนาะจับตรงไหนก็ไม่เจ็บเนาะไม่เหมือนตอนแรก
ไม่เจ็บ
โอเคเรียบร้อยฮะ ไม่เป็นไรละแต่ก็หายละ พยายามถ้าตัดต้องตัดไม่ต้องสั้นมากนะตัดอย่าเฉียงอย่าฉีก
ตัด อย่าฉีก
ตัดให้ตรง
ตัดให้ตรง
ใช่ บางคนจัดแล้วแบบพอถึงตรงเนี้ยไม่ถึงไหนแล้วก็ฉีกเข้ามันก็เลยเป็นแง่ง ได้เหมือนกัน อือฮึ อย่าตัดอย่างนี้เองนะเดี๋ยวพี่ตัดให้เอง แต่ว่าถ้าไม่ตัดเองอย่างนี้เพราะว่ามันมีโอกาสพลาด อืมหายแล้วว่างั้นโอเค